สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะ ผมก็จะมา เออไง มาทดลองให้ดูนะว่า ถ้าเราปิดนี่ฮะ กับดักล้ำหน้านะ มันจะมีผลต่อเกมอย่างไรนะ เกมรับเราจะเป็นยังไง จะดันสูงหรือดันต่ำอะไรก็ว่ากันไปนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาพิสูจน์ให้ดูแล้วก็อธิบายให้ฟังนะ โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก็มาต่อกันเลยดีกว่านะ เออกับดักล้ำหน้าฮะจะเป็นในโหมดช่วยเล่นนะ ช่วยเล่นอัตโนมัตินะมันจะเป็นกับดักล้ำหน้า นี่ฮะก็เข้ามาที่การช่วยเหลือในแมตช์อัตโนมัติ มันก็จะมีการเปลี่ยนตัวสำรองแบบอัตโนมัตินะ ก็จะมีตั้งค่าในหลายรูปแบบ ก็จะมียืดหยุ่นท้ายเกมต้นเกม หรือว่าจะปิดเปลี่ยนเองก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมผมจะใช้เป็นต้นเกมนะ เวลาโดนนำมันจะเปลี่ยนง่ายดีนะ ผมเป็นคนที่ ขี้เกียจเปลี่ยนตัวนะ ก็เลยจะให้เออ เอ ไอ มันเปลี่ยนให้แทน และอันที่สองก็จะเป็นกับดักล้ำหน้านะ นี่ ส่วนอันที่สามฮะ เลเวลการบุกตั้งรับก็คือว่า เออถ้าเวลาเราโดนนำใช่ไหม มันก็จะปรับเป็นเกมรุกให้ เวลาเราขึ้นนำปุ๊บแล้วท้ายเกมปุ๊บเนี่ยมันจะปรับเป็นเกมรับเออเกมรับให้ แต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ โอเคฮะ เรามาพูดถึงเรื่องกับดักล้ำหน้านะ ถ้าเราเปิดกับดักล้ำหน้า เซนเตอร์ทั้งสี่ตัวนี้ ก็จะยืนเรียงแถวนะขึ้นไปพร้อมกันนะ พร้อมที่จะเออดักล้ำหน้าเวลาโดนแทงช่องแดงอะไรพวกเนี้ย มันจะวิ่งสวนขึ้นมาเลย มันก็จะดักกับดักล้ำหน้าได้ดี แต่ว่าข้อเสียมันก็มีอยู่นะ ถ้าว่าถ้าว่าเราดักกับดักล้ำหน้าพลาด ก็คือหลุดเลยนะ เออ นี่ก็คือข้อเสียการเรียกใช้เซนเตอร์ก็มีส่วนสำคัญอยู่เหมือนกันนะนะ อ่า สมมติว่าถ้าเราไป เอ่อ ปิดกับดักล้ำหน้าจะมีผลอะไรไหม คำตอบเลยฮะ มีฮะ นี่จะอาจจะอธิบายให้ฟัง ถ้าเราปิดกับดักล้ำหน้าใช่ไหม เอ่อกองหลังทั้งสี่ตัวนี้จะไม่ขึ้นสูงนะ นี่ แต่ว่าเติมเกมรุกเกมอะไรก็เติมปกตินะ แต่ว่าเวลาโดนแทงช่องอะไรพวกนี้ มันจะวิ่งตามนะ มันจะวิ่งตาม มันจะไม่เช็คกับดักล้ำหน้าเลย คือว่าถ้าไม่หลุดก็ดักมันได้ แต่ว่าถ้าหลุดก็คือหลุดเลยนะ มันก็จะวิ่งตาม เพราะว่าแพทใหม่นี่มันก็นะ เซนเตอร์วิ่งตามไม่ทันแน่นอนนะ นี่ แต่ผมก็จะไปทดลองให้ดูนะ ผมก็จะทดลองให้ดูว่า เอ่อ ในครึ่งแรกผมจะเปิด เอ่อ จะปิดนะ จะปิดกับดักล้ำหน้า แล้วก็ในครึ่งที่สองผมก็จะเปิดกับดักล้ำหน้า แผนที่ผมใช้ก็เป็น Quick Counter ประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม ก็จะเป็นแผน สี่ สาม สาม Quick Counter โค้ชโจเซ่มูรินโญ่ ในครึ่งแรกผมก็จะปิดกับดักล้ำหน้าในครึ่งที่สองผมถึงจะเปิดนะ โอเคฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมในครึ่งแรกผมก็ปิดกับดักล้ำหน้าเรียบร้อยนะ โอเคฮะความรู้สึกแรกเลยฮะต่อบอลช้าฮะในสไตล์ Quick Counter นะผมใช้อยู่นะ ก็ต่อบอลช้าแล้วก็จะเลื่อนที่ไปเรื่อยเกมบุกก็ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่อ่ะโยนมาลูกนี้แหม ยังติดอยู่ฮะ
That's good defensive concentration.
อื มบอลที่ราอูล โอนิกาด นี่ฮะสังเกตกองหลังเห็นไหมมันจะไม่ยืนเออเท่ากันนะ มันก็จะวิ่งลงหลังนะ แต่ว่าหลังมันก็นะ ตามนั้นนะ นี่ โอเคฮะบอลอยู่ที่ เออโมเมดซาร่า โอ้โหจ่ายมาลูกนี้เจอ ดักได้ฮะบอลอยู่ที่คามาเวนก้า ริโอเนเมซี่จ่ายมาลูกนี้ฮะ ริชาร์ลิซอน อืมดักได้สวยโทนี่อดัมโอ้โห เจอความพิ้วฮะ นี่ฮะ ความรู้สึกเลยฮะหนืดฮะ เล่นไม่ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าตัวนักเตะมันก็จะวิ่งเติมขึ้นมาหน่อยนะ แต่ว่าก็จะวิ่งเติมขึ้นช้าหน่อยนะ เพราะว่าหลังมัน ไม่ได้ตั้งกับดักล้ำหน้ามันเลยก็ดันต่ำนิดหนึ่งนะ โอเคไรอันยังเก็บได้อยู่ อืม โอเคคามาเวนก้า ราอูล สังเกตกล้องหลังเห็นไหมอ่ามันก็จะวิ่งลงต่ำให้เองนะ ถามว่าหลังมันแน่นขึ้นไหมมันก็แน่นนะ แต่ว่าความรู้สึกผมคือว่าผมเล่นไม่ได้นะ มันหนืดนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ต้องเล่นกันแล้วกันไปก่อน อืมหัวลูกนี้ฮะ เคลียร์มาก่อนฮะ บอลอยู่ที่มิคาเอล นิโค ปึ๊บปึ๊บพยายามทำชิ่งฮะ สวยลูกนี้ไรอัน จ่ายมาให้โมเมดซาร่าเรียบร้อยฮะ อืม มันก็ยังถือว่าทำลูกเกมได้ดีนะฮะ แต่ว่าเอาตามตรงความรู้สึกตอนปิดเนี่ยมันหนืดเหลือเกินนะ แต่ว่าถ้าใครเล่นแบบปิดนานๆไปแล้วมีความชินมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ หลังก็ นะแน่นขึ้นนะ เออ รู้สึกว่าหลังไม่ค่อยรั่วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ บอลอยู่ที่มิคาเอล เวซิอุสจูเนียร์ ปึ๊บปึ๊บโมเมดซาร่าฮะ ส่งคืนหลังมาคาวาคาว โมเมดซาร่าโมเมดซาร่ารอฮะปึ๊บปึ๊บ จ่าย cut back มาลูกนี้ อืม เจอขวางไม่ทันฮะโอดิกาจ่ายมา นี่แหละฮะ ข้อเสียเห็นเห็นเลยฮะ คือว่ามันไม่ดักล้ำหน้ามันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้นะฮะ แล้วก็เซนเตอร์ก็วิ่งไม่ทัน โอ้โห เจอหักนี่ก็เรียบร้อยฮะ แหม่ ก็เรียบร้อยไปให้โดนตีเสมอจนได้นะหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากคราอูล แหมอยากได้นะ เปิดไม่ได้สักทีนะ เออ แต่ว่าโอกาสมันมันมันก็น่าจะได้เยอะขึ้นนะ เพราะว่ามันว่ามันเออ หนึ่งต่อห้าสิบตัวนะ ถ้าผมจะไม่ผิดเลยตัวด็อกบาร่าง Fox in the Box เนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งนะ เออกว่าจะได้ เออที่เยด็อกบาก็เกือบท้ายซีซั่นเลย บูจิฟานไนออกข้างมานี่นี่เข้ามาข่าว
Manchester United grab the equaliser and we're all square.
โอ้โหจ่ายลูกนี้ติดอีกแล้วฮะ บอลที่ราอูลโอ้โหใช้ความคล่อง
Well, there's resilience for you, Peter.
ฮะ
As a side, they never lost focus despite the setback,
โอ้โหลูกนี้ลีโอเมสซี่โอเคดักได้สวยฮะโทนี่ดำ
and this is thoroughly merited for me.
ปึ๊บปึ๊ บ
Now they can
รอยอันแทงมาลูกนี้ให้ซองมินจ่ายยกลูกนี้แหมให้โมเมดซา
go one better, possibly. Now it's Son Heung-min.
ร่า
Deep through.
ยกลึกขึ้นไปนิดนึงฮะ เข้ามือ
Ederson locks his gloves on it, nice and calm.
เอเดสันโมเรสกับไมมังก้าฮะซองมินวินซิ อูจูเนียร์
Now it's Vinicius Junior. Now it's Son Heung-min.
พยายามจะทำชิ่งหนึ่งสองรู้สึกว่าทำชิ่งหนึ่งสองยากนะในแดนบนนะตัวเตะมันเคลื่อนที่ช้าเหลือเกิน ทดเวลาหนึ่งนาที
Odegaard. Played into space out wide.
บอลที่ ราอูลปึ๊บปึ๊บจะไปไหนฮะพยายามดักไว้ก่อน โอเคก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะทีมเราก็ยังเสมออยู่นะ
There is the half-time whistle.
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
So it's all square. Neither side has been able to make a telling difference, but it hasn't been for the lack of trying.
โอเคฮะในครึ่งที่ สอง ผมก็จะปรับไปเปลี่ยน เป็น
That's a really interesting game, and they head in at half-time at one one.
เอ่อตั้งกับดักล้ำหน้านะนี่ ฮะ ก็ผมก็จะเปิดกับดักล้ำหน้านะ แล้วเราก็มาดูกันนะว่ารูปเกมจะมาเป็นแบบไหนนะในครึ่งที่สอง โอเคฮะลุยกันเลยดีกว่าอืมความรู้สึกแรกฮะเร็ว
Manchester United kick off the second half.
ฮะ เออความรู้สึกความรู้สึกที่คุ้นเคยกับมามันก็จะตอบบอลเร็วขึ้นนะ เพราะว่าอะไรฮะกับดักล้ำหน้ามันก็จะดันสูงขึ้นนะเพราะว่า มันก็จะดันขึ้นสู้ เล่นกับลาย
Gravenberch, who does have an assist to his name.
มาอยู่ที่นิโคอื มเร็วขึ้นนะใช้ได้ฮะ
It's a pretty loose pass. A slightly better ball would have led to a very different outcome there.
ออกข้าง มา
Paris Saint-Germain clearly didn't help themselves by telegraphing that one.
เราได้ไปลูกทุ่มนะมิเกล ถ้าเราเปิดกระ ดักล้ำหน้านะไอ้ลูกไอ้
It was always going to be intercepted.
ลูกตระกูลพวกทำชิ่งหนึ่งสองแทงทะลุช่องยกข้ามหัวพวกนั้นจะทำง่ายขึ้นนะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดู อื
Just eases him off the ball.
มบอล อยู่ที่โหโอเคฮะ เตะออกข้างไปได้เปิดมุม สูตรเปิดมุมก็ ลูกใครลูกมันนะแต่ส่วนตัวผมใช้
Well, height could make all the difference on, on these set pieces.
แบบสไตล์นี้แล้วกัน อ่ะประมาณนี้ฮะ ยกมา อืมเกือบได้ฮะ
Deftly away.
บอลอยู่ที่ริชาร์ดิซอนนะออกข้างมาให้ราอูล
And now they can spring out of defence. Now it's Raul.
ราอูลโอ้โหยัง สกัดไว้ได้ โอ้โหโอลิงกาดเก็บ
Whatever he had in mind, that was not it.
กินฮะ จ่ายไปตรงโอ้ยลูกนี้เรโน เมสซี่ต้อง
Lovely ball and a real chance, and Messi!
ปิดให้อยู่ โอ้โหลูกนี้ยอมฮะ ยอมเลยฮะลูกนี้ปิดไม่อยู่ฮะ
Goal! Manchester United!
นั่นจะเป็น
And the game is well and truly turned on its head.
นี่ฮะร่างใหม่ด้วยฮะเรโนเมส ซี่ร่างใหม่ เราถือว่า โหดเลยนะเนี่ย
All over in seconds. That's what they can do to you.
เออ ขยับขนาดยังไม่ได้ใส่บูทนะ
Yeah, well, the opposition had plenty of warning here, Peter.
แต่ส่วนตัวผม ยังไม่ใช้ นะผมว่ามีเยอะเกินแล้วรี
Look at how quick they were going the other way.
โนเมสซี่นะสี่ ห้าล่างนะ
Exactly what you need when you're playing on the counter-attack.
อ่าโอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้ต้องตั้งใจเล่นหน่อยแล้วฮะ
Manchester United get themselves into the lead.
บอลอยู่ที่ริโอเมสซี่
Yeah, I always felt this was coming.
โอเคดักได้ สวยคามาเวนก้า
There was a clear increase in both intensity
ปึ๊บ ปึ๊บ
and tempo. Now all they need is to try and maintain it.
อืม เจอ ชนนะ บอลอยู่ที่วินิซิอุส จ่ายมาตรงนี้ยังติดฮะโอลิงกาด
Swept in. Looking for the run.
และเป็นเกมโต้กับ
Well, that's certainly more like it.
นี่ฮะ
They can't let the intensity drop now, Peter.
สวย จ่ายขึ้นหลังก่อน
Well, they're looking a whole lot more urgent now.
แต่ทิ้งขึ้นมา
Well, the question now is whether they can sustain it.
พยายาม จะหม่งชงนะทำชิ่งอยู่บอลอยู่ที่ซองเฮมิน แทงมาลูกนี้แล้วก็จ่ายมา ปื๊บเรียบร้อยฮะนี่ฮะลูกแบบนี้มันจะทำได้ทีนะถ้าเราเปิดกระดักรับหน้านะ
Oh, there's the shot!
เออพวกทำชิ่งหนึ่งสองแทงโดยลูกช่องนักเตะมันก็จะวิ่งดีหน่อย
At all.
แต่ ความรู้สึกการเล่นเปลี่ยนไปแน่นอนนะถ้าเปิดกระดักรับหน้าคือเร็ว
Yeah, since going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell,
ขึ้นนะทำชิ่งหนึ่งสองเร็วขึ้นยกขโมง ขึ้น
which for me deserved that equaliser.
ได้ง่าย โอเค
That was a given.
ตอนนี้ก็บอล อยู่ที่ลาอูนะ
It always was.
นี่เห็นไหมดักบอล
Such a smart finish, and the setup was very good too, but defensively, they didn't cover themselves in glory here.
ได้ง่ายด้วย บอลอยู่ที่โม เมซาร่า จ่ายมาซองเอิง มินนิโค แทงมาลูกนี้ให้ซองเอิงมินก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้ปื๊บลูกไฮเห็นไหม ลูกแทงช่องผมนี่มันจะเล่นง่ายมากเลยนะ ให้ไปสังเกตครึ่งแรกนะครึ่งแรกผมพยายามทำลูกแบบนี้นะแต่ว่าทำไม่ได้นะเพราะว่าตัวเตะมันไม่ค่อยวิ่งนะพอเราเปิด
Sweeping move, executed with deadly efficiency.
กำดักล้ำหน้าปุ๊บตัวเตะมันก็จะดันสูงมันก็จะทำง่ายขึ้นเห็นไหม
Well, it's an example of counter-attacking at its finest.
อ่าอย่าทำให้ดูอี กรอบก็ได้นะ
Real cut and thrust.
โอเคบอลอยู่ที่ซาก้ากระดักได้สวยฮะนิโก้ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม
Paris Saint-Germain go into the lead.
อืมจ่ายลูก นี้ถ้าจ่ายได้เนี่ยลูกทะลุเลย นะ
Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
บอลอยู่ที่นิ โก้ จ่ายมาลูกนี้ให้วินิ ซิ อุส
When's the next goal coming?
ไม่ใช่
They're such an entertaining watch.
ไมโครลิเซ่ แหม เรียบร้อยฮะ แหมอ่านผิดนะนึกว่าเป็นยังเป็นวินิซิอุสนะแต่ว่าเปลี่ยนตัวออกไปแล้วเป็นไมเคิลโอลิเซ่มาแล้วก็เปิด cutback เข้าไปก็ซองเงินก็เก็บกินฮะสบายฮะสี่สองนะฮะ
Speed of thought, efficiency of movement,
เห็นไหมฮะ ลูกพวกนี้นะถ้าเราเปิดกับดักน้ำ
and certainty of outcome.
หน้ามันก็จะมีประโยชน์ นะ
Well, that's really well played, Peter. You have to appreciate the simplicity of it all.
อืมโอ้ยเน็ตไม่ค่อยดีนะ เซิร์ฟเวอร์ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะช่วงนี้นะ
Killer pass, perfectly delivered.
เออก็ต้องทำใจกันไปฮะ
So the lead now is two.
โอเคเราเสีย เป็นลูกทุ่ม
To be expected, Peter. They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it.
พยายามดักตัวไว้ก่อนนะ ยังไงจะทุ่มให้ใครฮะ โอเคทุ่มให้ซาก้า
And it's Camavinga.
ปึ๊บปึ๊บอืมยิงลูกนี้ออกไปฮะ
Has a shot! A real chance and a real let-off.
จะเปิดเล่นเร็วเลย
Manchester United are showing good urgency, but they have to place more emphasis on service into the box.
เปิดมา ให้กราเบียลบาซิตุ ต้า สวยนิโคแทงมาลูกนี้เปดี้ออกข้างมาให้โมเมดซาร่า
This is Mohamed.
สับลูกนี้ยังติด
It's loose and there's a race for the ball.
ยกเลิกคำสั่งยิงก่อน
Stones.
แล้วเป็นเกมโต้กลับนะฮะบอลอยู่ที่ซาก้า
Long. Manchester United do have a chance to counter here.
ลีโนเมสซี่อืมแย่แล้วครับแบบนี้
He's in space and looking for options.
พยายามดักไว้ไว้ก่อน อืมรับติดมือฮะปีเตอร์จะไมเคิลสบายฮะ เตะเปิดมา ไมเคิลโอลิเซ่ นิโคฮะแทงมาลูก
Barella
นี้ให้ไมเคิลโอลิเซ่โห
tries to play it through.
วิ่งแซงเลยครับแบบนี้
Played through to him. And he's managed to get free.
แบบนี้ ก็ เรียบร้อยสิครับห้าประตูต่อสอง
Just Relentless.
ก็เรียบร้อยไปนะ
Up by three.
อืมโอเค เขาน่าจะออก
They have their boot on the throats of their foes.
เกมเรียบร้อยนะ ก็สรุป ไปก็เกมนี้ก็ชนะไปได้นะห้าประตูต่อสอง โอเคฮะ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับการทดลองนะ เปิดกับดักล้ำหน้ากับปิดกับดักล้ำหน้านะ มันแตกต่างกันยังไงนะ ก็สรุปสั้นๆเลยนะ ปิดกับดักล้ำหน้าฮะ ก็หลังก็จะลงต่ำขึ้นนะ เกมรับก็อาจจะแน่นขึ้นนิดนึงนะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะ แต่ว่ามีข้อเสียนะ ถ้าเวลาเราเออ เกมบุกขึ้นไปสูงๆนะ ถ้าเราเจอพวกสี่สามนะ เสร็จแน่นอนนะ เจอถ่าเออเจอจ่ายแบบออกข้างทีนี่หลุดเลยนะ ดังนั้นนะฮะ ถ้าผมแนะนำจริงๆก็ต้องเป็นแบบเปิดกับดักล้ำหน้านะ เพื่อดันสู้นะกับรูปเกม แล้วก็จะทำชิ่งหนึ่งสองได้ง่ายนะ ถ้าใครเล่นพวกสไตล์ quick counter หรือว่า long ball long ball counter อะไรก็ว่ากันไปนะ เออ ก็ประมาณนี้นะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเล็กๆน้อยๆ ก็เอาละนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ